หาช่วยกัน ภาษาช่วย
หายไปครับตัวครับ <laughs> ไปเบิ่งคลิปเอาเด้อหาย <laughs> เรียบร้อย
ว่าเป็นอย่างน้ำบ่เลิก
เนี่ยสิลมเมื่อกินแขกเขาว่า เอาเขาฟังพี่น้องเขาฟัง ตอนนี้เรือทีมงานจาก
นะครับ
อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ โอ้น้ำตื้นใครอยู่ครับ ตัวเรือสวยงามครับลำนี้ เรือ5ฝีพาย
การวางโครงสร้างจังหวัดหนองคายว่าการยกระดับพัฒนาเมืองจากจังหวัดเศรษฐกิจพิเศษรถไฟความเร็วสูงมาเนี่ยมันจะไปทิศทางใดซึ่งคนรุ่นใหม่ที่จบวิศวะเขา
นะครับทุกท่านและคณะให้เกียรติ
ลำนี้ครับพรหลวงพ่อทองแสนรองแชมป์เมื่อปีกาย
ซึ่งเป็นงานประเพณีของพี่น้องชาวชุมชนหนองเดิด
บ่มีเวียกว่าปะกอง
จัดขึ้นติดต่อกันมา
บ่มีเวียกว่า
เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ให้เกิดความรักความสามัคคี
มึงไปหากรรมการจุดปล่อยนะไปถาปล่อยเฮือนะ
ชุมชนใกล้เคียง ในช่วงเช้าที่ผ่านมา
เมืองนี่แหละ
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าจำนวน
กล้องนาวา
มารับบิณฑบาต
<laughs> คนตั้งซื้อหมอผี อันนี้อยากเห็นยังกำลังพายเรือหล่ออยู่
วันนี้ทาง
บรรยากาศบริเวณสนามบริเวณหนองน้ำนะครับ
เชิญคณะเรือต่างๆนะครับมาร่วมในการแข่งขันในวันนี้ประเภท5ฝีพายซึ่งในวันนี้มีเรือเข้าร่วม
อันนี้ทีมพรหลวงพ่อทองแสนลำที่ถ่ายลงในคลิปให้ชมนะครับ เป็นเรือไม้สักประกอบโดยช่างแขกวันนี้ช่างแขกมานั่งเอาท้ายเองนะครับ นี่ครับช่างแขก ตัวเรือพรหลวงพ่อทองแสน
ให้กับงานนะครับให้มีความบันเทิงมากยิ่งขึ้น วันนี้ได้เวลาอัน
ไทยนะครับทุกท่านครับมาร่วมในพิธีเปิดที่กองบริการนะครับเตรียมความพร้อมซักซ้อมนะครับรอ
ครับนี่เป็นบรรยากาศรองตัวเรือนะครับ
สนับสนุนหรือส่งเสริมประเพณีนะครับ
ของพี่น้องชาว
เงินรางวัล
จังหวัดหนองคายนะครับ มีหลายลำครับวันนี้มาทำการแข่งขันแล้วก็มาร่วมประลองฝีมือ ระยะทางประมาณ
นะถือว่าเป็นการเปิดหน้าน้ำศักราชใหม่ในปี 2561
ระยะทางประมาณในการแข่งขันประมาณไม่เกิน 200 ถึง 300 เมตรโดยประมาณนะครับ เป็นเรือหาปลา5ฝีพายหาปลาแต่ง
ต้นปี
นะครับลำนี้น่าจะเป็นเรือตัวเรือไอ้หนุ่มจอบร้อยเรือตัวเรือกล้องนาวา นี่เป็นบรรยากาศนะครับ เห็นหลายๆลำ วันนี้เข้ามาร่วมทำการแข่งขันทั้งหมด 22 ลำเรือ เป็นบรรยากาศนะครับ ในการประลองฝีมือทดสอบสนาม